โอเค ไปดู Ethereum นะฮะ ปัญหาที่วันนั้นวันก่อนเนี่ยพี่หนุ่ยมีการเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะ Finality นะเรื่องของการสรุป Consensus แล้วก็ Node ต่างๆเนี่ยมันดูมีปัญหา Proof of Stake นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่า Core Developer นะครับมีการทวิตนะแล้วก็มีการบอกรายละเอียดแล้วว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยถูกแก้แล้วนะครับก็มีการอัปเดตแล้วก็หวังว่านะหวังว่าจะดีขึ้นนะสำหรับEthereum นะที่มีปัญหาเรื่องของการเนี่ยผูกเงื่อนไขเหล่านี้นะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ Cardano นะครับ Cardano Scaling Node นะครับก็ ล่าสุดเนี่ย Hydra ก็เตรียมจะไลฟ์แล้วนะเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าการที่ Hydra มาเนี่ยแล้ว ADA จะเด้งขึ้นหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่า Hydra มาแล้ว ADA จะเด้งขึ้นไหม ก็ Hydra เนี่ยถ้าใครไม่ทราบก็คือเป็น Layer 2 ของ Cardano นะก็คล้ายๆกันกับ Arbitrum อะไรที่ทุกคนรู้นะ OP อะไรเงี้ยแต่บน Ethereum อันนี้บน Cardano เพราะ Cardano เองเนี่ยมันก็ L1 ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับ การมี Hydra เนี่ยก็จะทำให้ทุกๆอย่างเร็วขึ้นนะฮะก็รอดูแล้วกันว่า Hydra ที่จะ go live เนี่ยจะ ดีขึ้นไหมนะตามลำดับไปดู Cardano หน่อย Cardano Power Algorithm นะครับตอนนี้ก็ ประกาศสักดาเล็กน้อยนะครับสำหรับ Djed นะฮะ Algorithmic Stable Coin ตอนนี้ก็มีใน circulation 4 ล้าน coin เรียบร้อยแล้วนะครับ 4 million coins ก็น่าสนใจนะว่าการเติบโตของไอ้ Djed เนี่ย Algorithmic Stable Coin ของ Cardano เนี่ยมันจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะครับ ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน ประมาณนั้นนะ สุดท้ายฮะมาดูที่ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ครับ Jane Street กับ Jump Retreat นะก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าแกไม่อยู่แล้วนะ แกอยู่แล้วแกเครียดนะ Regulator จัดแกหนักเหลือเกิน แกก็เตรียมพร้อมจะออกนอกประเทศไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหลายฝ่ายเริ่มกังวลว่า เฮ้ย ถ้าเกิดไอ้พวกนี้ออกไปหมดเนี่ย คืออย่าลืมนะว่า Jane Street กับ Jump เนี่ย Jane Street เนี่ยทำคือไอ้ on ramp off ramp เยอะมากนะครับ ก็คือลิงก์กับธนาคาร การที่ไอ้สองบริษัทนี้ออกไปเนี่ย Jane Street กับ Jump หลายคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมจะมีผลอะไรพี่มันไม่น่ามีอะไรมั้ง มันมีเรื่องการทำ on ramp off ramp นะครับ เรื่องของการเอาเงินทุน มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างธนาคารกับคริปโต ถ้าปราศจากไอ้จุดเชื่อมเหล่านี้แล้วเนี่ย เงินมันจะไหลเข้าคริปโตยากขึ้นนะเอางี้ว่ายากขึ้น พอมันยากเนี่ยมันก็จะ ยังไงดีล่ะ มันก็จะมูลยากไง เข้าใจไหมมันก็จะได้รับเงินจากฝั่ง US ยากขึ้นนะ งั้น แพลตฟอร์มที่ทำเกี่ยวกับ on ramp off ramp เนี่ย เวลามันสูญสิ้นไปเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ภาพที่ดีของคริปโตนะที่กำลังจะเล่าก็คือแบบนั้นมากกว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ